ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูติ๊ก จากโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรี เขตสองค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแหล่งกำเนิดเสียง เด็กๆรู้ไหมคะว่าแหล่งกำเนิดเสียงคืออะไร แหล่งกำเนิดเสียงคือวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงนั่นเอง เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะเด็กๆ รู้กันไหมคะว่าการเกิดเสียงเกิดจากอะไร เสียงเกิดจากการที่วัตถุนั้นเกิดการสั่นสะเทือน ซึ่งเสียงจะเคลื่อนที่ออกไปทุกทิศทางนั่นเอง โดยแหล่งกำเนิดเสียงแต่ละชนิดจะทำให้เกิดเสียงที่มีความแตกต่างกัน ตัวอย่างของแหล่งกำเนิดเสียง เช่น เสียงแมวร้อง เสียงตีกลอง ซึ่งประเภทของแหล่งกำเนิดเสียงแบ่งออกเป็น เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น เสียงคลื่น เสียงลม เสียงฟ้าร้อง และเสียงสัตว์ เป็นต้นค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เสียงดนตรี เสียงวิทยุ เสียงแตรรถ เสียงทีวี เป็นต้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเรื่องของแหล่งกำเนิดเสียง ก่อนจากไปในวันนี้คุณครูมีคำถามค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ และกำเนิดแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง สำหรับวันนี้ คุณครูติ๊ก ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ